สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือคลิปแรกของผม ผมคือ ชื่อ channel ผมคือคืออะไรนะ ผมคือ คืออะไรวะ นึกสิเว้ยนึกสิเว้ยคิดออกสิเว้ย เออช่างมาเถอะเดี๋ยวก็คิดออกเอง <laughs> โลเลลูยา วันนี้เราจะเอามารีวิวไหมครับ เอาชีวิตรอดกับน้องนิสัยเลวกันนะครับ ซึ่งมันก็เลวมาก
เป็นคลิปที่เท่าไหร่อ่ะคลิปที่สาม
อันนี้เป็นคลิปแรกของผม
คลิปที่สาม
ไม่ใช่คลิปอื่นพี่ลบไปหมดแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ผมคืออ๋อนึกออกแล้ว ผมคือ Klong Gamer Thailand ตอนนี้ผมอยู่ใน เซิร์ฟของน้องผมเอง น้องผมที่ มีอะไรไม่รู้ใหญ่ๆยาวๆอยู่ ดูสิครับ นี่คือน้องชายของผมเองอุสอุสจัมบุสอุสจัมบุสเฮ้ยสวัสดี เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยสวัสดี
โอเค นี่ดูดู skin ผมนะครับนี่แหละ
ตีไข่เออตีไข่ครับผมเย้ตีไข่ตีไข่ตีไข่โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้
เลือดพี่น้อยอยู่
เลือดหนึ่งเองอ่ะ
พี่เหลือเลือดนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ยใจเย็น
เลือดหนึ่ง รู้แล้ว
ผมว่าใจเย็นก่อนไง
อุ้ย
มึงกล้าตายทำไม
ก็เจ็บกล้องตีหนูทำไมอ่ะ
แต่พี่ไม่ได้ดูของนะ
โอ้
เรื่องจริงมันกระเด็นมาเยอะแต่พี่ไม่ได้ดูของพี่ขอโทษนะ
เจ็บกล้องตีหนูทำไมหนูหนูเหลือแค่หัวใจเดียวเจ็บกล้องอ่ะเออ
พี่ขอโทษนะ เดี๋ยวก่อนนะแล้ว pickaxe เหล็กพวกนั้นล่ะ
อะไร
กับดาบ diamond pickaxe เหล็กกับดาบ diamond นั้นมาจากไหน
ฮะ
เอามาให้ดูเดี๋ยวนี้ pickaxe เหล็กกับดาบ
อะไรเหรอ
diamond นั่นคือ
ไม่มีดิ
อ้าวเฮ้ยดาบหินเหรอต้องใส่พี่มันตาบอดสีตุ้ย วันนี้เราจะไปตายกันนะครับเย้เลลูยาเลยาเลลูยาโอ้ คนนั้นมีอะไรก็ไม่รู้ เย้เลลูยา ไปสิโว้ย ครับผมเราจะกระโดดจะเลยด้วย ไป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 พายเรือไปพายเรือไปพายบกพายเรือบ้านผมครับ ลงเรือเอาไม้มา
ไปทำอะไรเหรอ
พี่จะไปซื้อ เฮ้ยไม่ไม่ใช่ไปซื้อเอาไปครับ เอาไปครับแล้วน้องก้าอยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ไหน อยู่ไหนน้องก้า หาไม่เจอ เฮ้ยน้องก้านิสัยไม่ดีไอ้น้องสารเร็วอยู่ไหน ไอ้ซอมบี้ขี้โกงไม่อาบน้ำเหรอไอ้ซอมบี้นิสัยไม่ดีอย่างนี้มันก็ไม่ตายสิโว้ยไปตายซะตายผู้ชมทุกท่านดูสิผมขับเรืออยู่ตุ้ยเรือมันตาย อ้าตายซอมบี้นิสัยไม่ดีซอมบี้นิสัยไม่ดีซอมบี้ขี้โกงเอาเนื้อมา
เจอแกะด้วย
เออพี่ลงไปเก็บเลเวลด้านใต้สมุทรอยู่ น้องกล้าฆ่า น้อง
แกะได้ไหม
น้องกล้าฆ่าตัวตายซะเดี๋ยวพี่ไปโดนขนแกะเอง
ไม่
ไป ไปงั้นเหรอตายท่านตายซะเถอะท่านตายซะเถอะตายตายท่านผู้ชมทุกท่านดูนะว่ามันซื่อบื้อมากเลยมัน มันไม่ยอมไปฆ่าตัวตายสักที <laughs> เฮ้ยอยากตายใช่ไหม
อย่าดี
โอ้ย เฮ้ยสวัสดีไก่แกบแกบทำอะไรอยู่ เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะน่ารักจังอ่ะสวัสดี จึ๊บ ขอบคุณที่นะ ขอบคุณนะที่ให้เนื้อไก่ฮ่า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  จึ๊บ มันขับเรือยังไงวะ
ท้าไม่เป็นอีกเหรอ
เป็นดิ ได้เรือแล้วครับทีนี้เราจะไปนั่งเรือเล่นกัน น้องแก้น้องแก้ไม่ต้องมาด้วยนะ เราจะไปนั่งเรือเล่นกันไปสวนสนุกกันเถอะ ฟังสิเออปึ๊บ ฮาเลลูยา แล้วพี่ไม่ฟังใช่ไหมโย่ เรือหายไปไหน
โอ้ย
เฮ้ยน้องก้าอย่า
<laughs> ไล่ตีเลยไม่เอาเดี๋ยวไป ทำบ้านดีกว่าทำบ้าน ทำบ้านสวยงาม
เย เลลูยา แล้วพี่เป็นคนเมืองมาให้
ขุดด้วยนะอย่าลืมใช่ไหม
เย
ตัดเย้อะๆเลยเยอะๆเยอะๆ
ท่านผู้ชมทุกท่าน ผมจะไม่เกรงใจนะครับอือ ผมจะขอไม่เกรงใจโอเค ลงจากเรือไอเรือบ้าอย่าไปไหนนะ เอาละครับเราไปหาของกินกันอย่างเช่นวัวที่กำลังเดินมาหาเราเราจะจึงตบตูดมันให้มันตายตายเอ้ย ขอบคุณมากไอ้บัวรู้เรื่องนี่ ไอ้บัวไอ้วัวมอมอมอมันยังไม่มา สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ พี่ว่านี่คงจะไม่ตลก เฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรฮะอะไรอะอะไร พี่เจ้าสักเคย สวัสดีไก่ทำอะไรอยู่อะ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 ทำอะไรอยู่ อะทำอะไรอยู่ครับไก่คุณไก่คุณไก่คุณทำอะไรอยู่เออมองหน้าหาเรื่องไงครับ ฮะมองหน้าหาเรื่องไงครับ ฮะมองหน้าหาเรื่องไงครับตอนนี้มันไม่เห็นจะตลกเลย เฮ้ ผม ทุกคนอ่ะผมจำได้ว่ามีคนส่วนใหญ่อาจจะเคยเล่น Minecraft มาแล้วแต่ เคยเจอเหตุการณ์อย่างผมไหมครับใน Minecraft ที่
อะไรอ่ะ
ฆ่าซอมบี้แล้วที่ใส่ชุดเกราะแต่กลับไม่ได้ชุดเกราะเลย ไอ้คุณซอมบี้สารเลวเอ้ย เฮ้ยไอ้คุณซอมบี้สารเลวตอนนั้นน่ะผมเล่นเซิร์ฟนี้แหละแล้วมันก็มาแล้วผมก็ฆ่ามันได้แล้วก็ ไม่จะได้เลยเลย
พูดอะไรอ่ะ
เปล่าครับอัดคลิปอยู่
บรรยายอะไร
การยายเกม แต่มันก็ไม่เห็นจะได้อะไรเลย
เรื่องเดียวกันเปล่าเนี่ย
เอาละ
หนูไม่ได้บรรยาย
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัด
ขอให้ไม่ได้ต้องเจอคุณซอมบี้สารเลวเอ้ยไอ้ซอมบี้สารเลวที่จะไม่ดีเนาะน้องแกเนาะ
เด็กก็อัดคลิปก่อน ฮะ
เฮ้ยไอ้อาเบะใส่เสื้อผ้าได้แล้ว น้องก้าน้องก้าเป็นอาเบะนะ เฮ้ย น้องก้าไอ้อาเบะเฮ้ย เฮ้ย จอดอย่างนี้เลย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  จอดอย่างนี้เลย จอดอย่างนี้เลย ชึบ ตีบอด กลับมาแล้ว น้องเกิดไปทำอะไรข้างบนนั้นน่ะ ฮะ ตื่นตื่น เดี๋ยวเราจะพา creeper มาระเบิดบ้านกันนะครับอันนี้น้องก้าติดเป็นอเวเดหรือเปล่า ฮะ
ฮะ
อันนี้น้องก้าติดเป็นอเวเดหรือเปล่าบอกมา หรือเปล่าฮะหรือเปล่า
เออ เออ
เมื่อกี้พี่
สู้กัน เออ
เมื่อกี้พี่เห็นน้องก้าใช้ดาบนะน้องก้าน้องก้ามา เห็นใช้ดาบนะเมื่อกี้พี่เห็นใช้ดาบ เมื่อกี้พี่เห็นน้องก้าใช้ดาบนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เมื่อกี้เห็นใช้ดาบนะ เฮ้ยน้องก้า
จะทำใหญ่ๆขอโทษโทษโทษ
ขอโทษงั้นเหรอ ขอโทษงั้นเหรอ เฮ้ย
อุ้ยจะตายแล้วเมื่อเมื่อกี้
ตายตาย ฆ่าพี่เหรอ
ขอโทษ ขอโทษเมื่อกี้
ไม่ต้องมาขอโทษเลย
เสียวตูด
อย่าหนีดิ
เสียวตูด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 
ไม่ต้องมาขอโทษเลยน้องก้า ไม่ต้องกลับมานะถ้าไปอ่ะ
ก็ได้
เอาของของพี่คืนมา
ก็ได้มันมันอยู่ในบ้านอ่ะ
เอามา น้องก้า เฮ้ย
ก็ได้ไม่ทำแล้ว
เฮ้ย
ขอโทษโทษโทษ
ไม่ทำอะไรเมื่อกี้ตีพี่อยู่ฮะ
โอ้ยจะตายแล้วว่ะ
ดีแล้ว เป็นไงเป็นไงคุณผู้ชมทุกท่านเห็นไหมโอ้โห เห็นไหม
จะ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 ทำอะไรทำอะไรไว้
เฮ้ย ตาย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 
ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้
เออ
ไปไว้จับอะไรไว้
เออไปก่อนละ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เอาไอ้น้องก้าโดเลเวลพี่
ไม่โด
รู้นะน้องก้าโด
ของอยู่กับจิ๊กกด จิ๊กกดจิ๊กกดจิ๊กกดตายเลยอะ
น้องก้านั่นแหละ
จิ๊กกด ตาย
น้องก้าขี้โกงนี่หว่า
ก็เจ็บกล้องอ่ะ
งั้นพี่จะระงั้นพี่จะพาฮิปเปอร์มาระเบิดที่นี่ทิ้ง
ไม่เก็บ อุ้ยตามใจไม่เอา
เออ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 
ขอโทษนะเดี๋ยว
ไม่ต้องขอโทษเลยแต่ต้องน้องก้าต้องให้พี่คาน้องก้าก่อนแน่ใจนะว่าน้องก้าไม่ได้โดแบบโดเวลพี่ไป
โอเค ไม่ไม่โดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ค่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเลเวลพี่หายไปไหนหนึ่งเลเวล
ไม่รู้ไม่ได้ทำหนูไม่โดไปอยู่ในบ้าน
จริงนะ
จริงๆ
เลเวลพี่หายไปไหนเนี่ย
ให้ให้ค่าทีนึงแต่ แต่ต้องฮะ เออแต่
คุณผู้ชมทุกท่าน
แต่แต่ต้องเอาของใส่กล่องก่อน
ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมที่ผมมาเล่นคลิปวันนี้เพื่อจะเอาชีวิตรอดกับน้องที่นิสัยเลวซึ่งแสดงให้เห็นความไม่มีมารยาทและความทุเรศและความไม่มีสัมมาคารวะของมันเพราะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ